คอหวย ขอรวยอีกงวดส่องขันน้ำมนต์แม่แก้วเรือนทองหลังรับทรัพย์หลายแสน รวมพลคนดวงดี เจ้าสาวงามรำ แก้บน แม่แก้วเรือนทองหลังได้โชค หลายแสนบาทไม่พลาดส่องเลขเด็ด ขันน้ำมนต์หวังเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 64 บริเวณสวนป่า บ้านเสาห้าเลขที่ 129 หมู่ 4 ตำบล สาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองพบคนดวงเฮงได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระเพลให้แก่ แม่แก้วเรือนทองหลังจากงวดที่ผ่านมาได้โชคลาภจากแม่แก้วเรือนทอง หลายแสนบาท เมื่อได้โชคสมใจปรารถนาจึงได้เดินทางมาร่วมกันทำบุญพร้อมรับจ้าง สาวงามมารำบวงสรวง ขอโชคลาภแม่แก้วเรือนทอง ต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ ขณะที่บางคนได้ส่องขันน้ำมนต์พบตัวเลข 1 4 3 5 2 3 2 และนำมาเสี่ยงดวง สำหรับแม่แก้วเรือนทอง เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่สีดำมันวาว ตลอดต้นจดปลาย ชาวบ้านนำแผ่นทองมาปิด โดยรอบท่อนตะเคียนสีเหลืองทองอร่าม มีความยาวกว่า 12 เมตรที่ผ่านมานักเสี่ยงโชค ได้รับโชคเด็ด เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคได้โชคลาภจำนวนมาก จึงได้ร่วมกันหล่อรูปเหมือน แม่แก้วเรือนทอง สวยงามเท่าคนจริง ตั้งไว้บริเวณหน้าขันน้ำมนต์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์